สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้นะคะเราก็จะมาให้หุ้นไทยช่องเก้านะคะเช้าก็ไปแล้วเรามาไทยเที่ยงแล้วก็ไทยบ่ายนะคะนะคะเน้นไทยบ่ายนะคะ ตามสไตล์ช่องเราก็ต้องมีสิบบนค่ะ เน้นบนนะคะ สิบบนนะคะเมื่อเช้าก็แตกไปแล้วนะคะ วันนี้ไทยเที่ยงไทยบ่ายนะคะ ไม่มาเช้าก็มาบ่ายนะคะ ไทยเที่ยงไทยบ่ายไม่มาบ่ายก็ไม่มาเที่ยงก็มาเช้าพูดผิดขออภัยค่ะ นะสองหนึ่งหกค่ะ สองหนึ่งหกเก้าห้าค่ะ ตามนี้เลยนะคะ เด่นก็สองหนึ่งห้าค่ะ ก็ห้าห้ากับหนึ่งค่ะ เราฝันห้านะคะ เราฟันห้าค่ะเจาะก็เจาะเด่นๆให้นะคะ ก็หนึ่ง ห้า หนึ่งหก ห้าหกห้าเก้าค่ะ เจาะ เจาะให้แบบ สองเก้าสองหกสองห้าค่ะ เจาะเด่นนะคะ แล้วก็ สองหนึ่งนะคะ ถ้าไม่มาเบิ้ลหนึ่งหนึ่งสองสองนะคะ การเบิ้ลนะคะอาจจะมาเบิ้ลนะคะ ถ้ามาเบิ้ลก็จะประมาณนี้นะคะสองหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่ง ห้าสองสองประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะวันนี้วันที่สิบค่ะ เดือนสามปีหกสิบสี่นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะซื้อตัวไหนขอให้ได้ซื้อตัวไหนขอให้โดน บุญมาวาสนาเกิดนะคะไทยเที่ยงไทยบ่ายสิบบนยังแม่นอยู่นะคะ จัดกันไปขอให้ได้ขอให้โดนเต็มๆค่ะบ๊ายบาย